สวัสดีทุกคนเลยนะคะ ได้เวลาไปสี่นอยแล้วนะคะ กิจพี่ปกติ VIP นั่นเองนะคะ กิจพี่ปกติ VIP เมื่อวานก็ได้ประมาณนี้เลยนะคะ ทุกคนดูเองเลยนะคะ ว่าได้ประมาณไหนนะ เฉพาะกิจก็คือถ้าใครแบบเมื่อวานทันเนาะแบบว่าไม่ทัน เพราะเราลง พิ ปก V ไปแล้วนะคะ นี่เลยนะคะ ถ้าใครอยู่ในกลุ่มจะได้นะเมื่อคืนเมื่อวานนะสำหรับสี่นอยนะคะ กิจก็คือมาแบบนี้เลยนะคะนี่ นะคะนี่นะคะ พิเศษก็มาพิเศษก็ได้อยู่แล้ว พิเศษก็ได้เห็นไหมฟัน2นะคะ ได้วินด้วยนะ ได้วินด้วยนะคะ แล้วก็ปกติก็มาเหมือนเดิมนะคะ ฟัน2ก็มา21เห็นไหม นะคะ V สำคัญที่ V นี่คือมาอย่างเงี้ยทุกคนมา26ข้างบนอะแต่ว่าก็ได้2เข้าใจปะ <laughs> แล้ว61ดูดิ เนี่ย61กระดกหัวน่ะ69 6อะไรนะเป็นมันกระดกหัวนะทุกคนประมาณนี้เลยนะคะ แล้วก็ได้เด่นคือมาเน้นๆเลยนะคะ เนี่ยก็คือมาครบนะคะ เมื่อวันก่อนนะเราแบบหลุด2ใช่ไหมแต่เมื่อวานนะมาครบแล้วนะคะ แก้มือให้ได้สำเร็จนะ อ่ะไปใหม่ มื้อนี้ ได้อย่างแล้วเจ้า นี่ถ้าใครอยากเล่นหุ้นนะทุกคนหุ้นอยู่ในกลุ่มนะคะ หุ้นอยู่ในกลุ่มนะเราวางให้แบบนี้เลยนะคะ หุ้นอยู่ในกลุ่มนะ หุ้นอยู่ในกลุ่มนะคะ นี่เราวางให้หมดแล้วนะคะ นี่ ลาวกาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ นี่ เราลงให้หมดแล้วนะเรียบร้อยนะคะ ถึงหน่อยพัฒนาแล้วก็ยืนก็อีกรอบหนึ่งนะคะ ถ้าใครสนใจอยากเข้ากลุ่มก็ทักเพจได้เลยนะ นี่นะเฟซนี่เลยนะคะทักเฟซนี่ได้เลยนะนี่ เราลงให้ตั้งแต่บ่าย 2แล้วนะคะสำหรับหน่อยนะ นะคะ บางวันบ่ายโมงบางวันบ่าย 2แล้วแต่ ทำแบบลงหุ้นให้เสร็จอะไรเงี้ยเราก็ลงให้เลยนะคะ มาวันนี้นะคะ เอาไปไหนแล้วเอ่ยเดี๋ยวนะคะ หา ใบก่อนนะ วิ่งรูดวันนี้วิน6ตัวแล้วก็วิน5ตัวนะเดี๋ยววิน5ตัวให้ก่อน นะคะ นี่คือวิน5ตัวนะแล้วก็วิน6ตัวนะคะชอบวินแบบไหนก็วินแบบนั้นนะ ชอบวิ่งรูด วันนี้วิ่งรูดอะไรไป1กับ4ค่ะ10 14 17 40 43 47นะคะ10 14 17 40 43 47ฟังคลิปเราฟังให้จบนะคะทุกคน10 14 17 40 43 47นะ เจาะไปเลยนะคะเจาะ14ไปเลย 10ก็อย่าลืม07ซื้อ07ก็อย่าลืม10นะคะ10 14 17นี้ครบหมดแล้วนะคะ40 43 47หาเองทุกคน12อย่าลืม27นะคะ อยากให้ทุกคนเข้ากลุ่มนะแบบจะมีหุ้นอะไรให้เรียบร้อยเลยไม่ต้องรอวิดีโอนะคะ29อีกแล้ว ตามสูตรนะทุกคน นะนี่เลยนะคะ ประมาณนี้ วันนี้เด่น19นะคะทุกวันพุธก็คือ1กับ9นั่นเองนะคะ นะคะประมาณนี้สำหรับ4นอยนะคะ กิจพี่ปก VIP นั่นเองนะคะ เน้นอะไร เน้นอะไรเอ่ย เดี๋ยวจะมาขีดเส้นแดงให้นะคะ ฟัน1 1 0 1 4 1 7 4 0 4 3 4 7นะคะ ขีดเส้นใต้นี่ก็คือเน้นนะคะทุกคน3517นะวันนี้ <laughs> เด้อ10 14 17 92 95 98ซื้อ92อย่าลืมซื้อ62นะคะ10 14 17 92 95 98ซื้อ92อย่าลืมซื้อ62นะคะนอยมีเท่านี้ค่ะทุกคนประมาณนี้นะคะสำหรับนอยนะคะ4นอยกิจพี่ปกติ VIP นะคะขอให้โชคดีนะคะผิดถูกอย่าว่ากันนะทุกคนให้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะคะขอให้โชคดีนะคะเฮงๆปังๆนะ วิน6ตัววิน5ตัวแล้วก็ ไปวิ่งลูดได้แล้วก็เจาะชอบเน้นก็เน้นชอบวิ่งลูดไปวิ่งลูดชอบเด่นไปเด่นชอบวินไปวินนะคะประมาณนี้ขอให้โชคดีค่ะ